สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาขับรถชมวิวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถออกจากชายหาดบางแสนค่ะ เพื่อมุ่งหน้าสู่อ่างศิลานะคะ บรรยากาศรอบๆก็มีรถพอสมควรนะคะ เพราะว่าเรามาขับรถเล่นในวันอาทิตย์ค่ะ ก็ไม่ได้โล่งสักทีเดียวนะคะ ทุกคนก็คงเบื่อเหมือนเราอะค่ะ ขับรถออกมาชมเมืองเล่นกันคลายเครียดกันไปเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้าสู่อ่างศิลาค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญเลยค่ะ ใครๆมาที่นี่ก็ต้องแวะลงถ่ายรูปกันค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็มีรถขับ ออก มาเหมือนเราเหมือนกันเนาะ แวะร้านกาแฟก็เยอะเหมือนกัน ซื้อกาแฟเสร็จถือกาแฟมาถ่ายรูปเช็คอินค่ะ แต่สำหรับเราคงไม่ได้ลงจากรถนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆค่ะ สู้แดดไม่ไหวจริงๆ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นจุดไฮไลท์เลย ถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆต้องแวะถ่ายรูปนะคะ ยิ่งบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนประมาณพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ขับลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ รถก็ จอดเรียงรายเยอะเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็คงออกจากบ้านมาเพื่อแบบคลายเครียดเนาะ อยู่แต่ในบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นศาลเจ้าแม่สามมุกนะคะ ส่วนร้านอาหารก็ยังไม่เปิดให้นั่งนะคะ ตอนนี้ ตามมาตรการรัฐค่ะ ตอนที่เราขับออกมานะคะ เราก็มีความแปลกใจนิดนึง เอ๊ะ ทำไมไม่มีเจ้าจ๋อเลย เจ้าจ๋อหายไปไหน พอขับออกมาสักพักก็ เจอแล้วนี่ไง เจ้าจ๋อ อยู่ตรงนี้กันนี่เอง รถแอบติดเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้าฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ายังมีคนขายผลไม้ให้กับเจ้าจ๋ออยู่ค่ะ เจ้าจ๋อก็จะมานั่งรอผลไม้นะคะ จากนักท่องเที่ยว ติดยาวไปเลยค่ะ ยาวถึงทางเข้าเลยค่ะ แต่เผอิญเราเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ต้องเจอวิกฤตรถติดแบบนี้ ฝั่งขวามือนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นศาลเจ้านาจานะคะ ตอนนี้ก็ อาจจะเข้าไม่ได้นะคะ เขาน่าจะปิด บริการอยู่นะคะ ตามมาตรการ เหมือนกัน ร้านค้าก็เปิดประปรายบ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คลึกครื้นมากนะคะ บริเวณฝั่งขวามือก็จะเป็นตลาดสดขายอาหารทะเลค่ะ เราก็ไม่ได้แวะเช่นเดิมนะคะ เราขับต่อกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ และนี่ก็คือสะพานชลมารควิถีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมวิวกันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสะพานที่ใช้เลี่ยงเมืองนะคะ เลียบติดทะเล ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ออกบางทรายแล้วเข้าสู่กรุงเทพได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ปกตินะคะ ที่ไม่มีสถานการณ์โรคระบาดของโควิดนะคะ บริเวณตรงเนี้ยช่วงประมาณเย็นๆหรือบ่ายโมงเนี่ยค่ะ ก็จะมี รถมาจอดขายน้ำ ขายอาหาร พวกอาหารปิ้งย่างลูกชิ้นทอดอะค่ะ คนเขาก็มานั่งเล่นแล้วก็ซื้ออะไรชมวิวกันเรื่อยเปื่อย แต่ตอนนี้ทางหน่วยงานของจังหวัดนะคะ เขาก็ไม่ให้ใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการสั่งห้ามตาม มาตรการของรัฐนะคะ เราก็ได้แค่ขับรถชมไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังมีแอบเห็นบางจุดนะคะ มีรถเข็นขายน้ำค่ะ เราก็จอดแวะพักแป๊บนึง ถ่ายรูปชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ และนี่คือบรรยากาศบนสะพานนะคะ นี่ค่ะมีรถปลาหมึกย่างอยู่ตรงนี้ แต่ก็มีคนซื้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขับต่อไปนะคะ ถ้าเกิดตรงไปก็ออกบางทรายแล้วก็ออกกรุงเทพได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ